ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างโจ้จะพามาพบกับร้านซ่อมรถมอไซค์นะครับ ที่มีใจรักในเรื่องของไก่ชนนะครับ ไก่ชนสายพันธุ์พม่าครับ นี่นะครับ ซุ้มกอตระกูลชัยนะครับ เดี๋ยวช่างโจ้พาไปพบกับบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ
พอครับพอพอพอ
สวัสดีครับช่างก๊อฟครับ
ครับ
ใช้เวลากี่เดือนครับคันนี้
วันเดียวแล้วครับ
โอ้โห นี่ครับ ทางเราก็เร่งดำเนินการให้เต็มที่ครับ
คราวนี้มาเช้าเย็นกลับเลยครับผม
ครับมาเช้าเย็นกลับครับ ปกติเปลี่ยนยางครับ ก็ 24 ชั่วโมงครับเปลี่ยนยางของทางร้านเราครับ
ร้านนี้ขอ2 วันได้ไหมครับ
บางวันก็ 48 ชั่วโมงครับ ทางช่างกุ้งได้ confirm นะครับ 48 ชั่วโมงครับ ดูรถร้านเราครับ
พอละ
ช่าง ไปต่อไม่ได้ครับ ยกเลิกแล้วครับ คันนี้ก็คือ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรรอสั่งอะไรครับ
จอดเหมือนเดิมครับคันนี้
5 วันครับ
ช่างของเราบอกว่าจอดก่อนครับ
5 วันน้อยไปครับต้อง2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ครับ ท่านใดเจ้าของรถนะครับ
แกใส่ยางไหนก่อนดู
ฝากด้วยครับ ท่านใดที่เป็นเจ้าของรถครับ
5 วันนะครับติดต่อกลับมาครับ
ครับ อีกประมาณ 5 วันถึง 2 อาทิตย์นะครับ ทางร้านเราจะดำเนินการให้อีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ ทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ทางเราก็กำลังเร่งดำเนินการให้อยู่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในร้านครับ ส่วนใหญ่เป็นขี้ไก่ครับ นี่ครับ <coughs> ช่างโหลครับทำวันละ2 นาที 4แล้วก็นอนครับท่าน นี่ครับ ช่างโหลตามสไตล์สโลแกนเขาเลยครับทำวันละ2 นาที 4แล้วก็นอนครับท่าน
มันคือวิธีการสร้างแรงบันดาลใจครับ
ครับ
ยังโหลไหม
ลืมไปก่อนครับเขาจะได้ไม่ก้าวกลับบ้านครับ
ครับนี่ครับตามภาษาช่างเลยครับ ช่างทุกท่านจะเป็นอย่างนี้ครับ
ลืมไปแล้วครับไม่ก้าวกลับบ้านครับ ช่างโจ้ก็ทำนี่นะครับ
ครับ ช่างโจ้ก็เป็นแบบนี้แหละครับมาก็ลื้อมาก็ลื้ออย่างเดียวครับ
ที่มาร้านโลกๆนี่ไม่ใช่งานเยอะนะครับ
ครับ
งานเก็บ
<laughs> ครับผม
ขนาดรถไฟฟ้ายัง ไม่ประกอบกับเขาเลยครับ
โอ้ ร้านเราเอารถเข้าอย่างเดียวครับไม่เน้นรถออกครับ
เน้นรถเข้าฮะ
เข้ามา1 เดือนทำใจเป็น1 ปีเลยครับร้านเราครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ถ้าเขาได้เข้ามาแล้วจะไม่ได้ออกง่ายๆครับ
ยากที่จะได้ออกไปครับ
ไม่มีทางที่จะได้ออกง่ายๆครับนะครับได้เข้ามาแล้วครับ นี่ครับดูบรรยากาศเลยครับ นี่ครับคันนี้จอด3 ปีแล้วครับนี่ จอด3 ปีแล้วครับคันนี้ ก็จะเป็นช่วงโควิดนะครับที่ช่างเขาหากินทางนี้ครับ นี่ครับ
ไม่ไหวแล้วครับออกไปไหนไม่ได้เลย
ออกไปไหนไม่ได้ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมช่างกุ้งครับ
ก็ถ้ามารอบหน้าก็ เอาไก่ดาว
ครับ
สักสอง
ครับ 2-3ก็ได้ครับเบื่อคนข้างในด้วยครับ
สามเลย ใช่คนไหนหลาย
ร้านเขาปิดแล้วลงกึ่งไม่อยู่
เปลี่ยนจากกองขยะมาเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันครับนี่ครับ นี่ช่างชื่ออะไรครับ
ฮะ
ช่างครับมองกล้องหน่อยครับ